คอร์สออนไลน์ราคาแค่ 100 บาท จะสอนอะไรบ้าง วันนี้นะคะ การเริ่มต้นออนไลน์จะไม่ยากอีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายในการเรียนรู้ค่ะ ตัวพีชเองนะคะ ขายออนไลน์มานะคะ 3 ปีเต็ม แล้วก็มียอดขายเนี่ย 1 ปีหลังเนี่ยถึง 40 กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้สิ่งที่พีชจะมาสอนคุณก็คือ 1 เรื่องการปั้นเพจนะคะ ให้ผลิตเงิน หลายๆ คนสร้างเพจแต่ทำเงินไม่ได้ มีหลายเพจก็ไม่สำเร็จกับออนไลน์สักที วันนี้นะคะพีชจะเอาเคล็ดลับการสร้างเพจเงินล้านมาเฉลยบอกคุณในคอร์สนี้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ หลายๆ คนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนเข้าถึงนะคะ โพสต์ไปแล้วลูกค้าไม่เห็น เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณใช้ภาพซ้ำๆ ใช้ภาพเก่าๆ หรือคุณแต่งภาพไม่น่าดึงดูด ไม่น่าสนใจค่ะ วันที่ 2 นะคะ พีชจะมาสอนคุณแต่งภาพด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบเรียกว่าเหมือนจ้างเอเจนซี่หรือจ้างมืออาชีพมาแต่งให้เลยล่ะค่ะ แล้ววันที่ 3 นะคะ วันสุดท้ายพีชจะมาบอกคุณเรื่องการยิง ad โฆษณาผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะ หลายๆ คนบอกว่าอยากทำออนไลน์แต่ไม่มีคอมนะคะ แล้วก็เรียกว่ายังไม่มีคอมนะคะ แต่อยากทำออนไลน์จะยิง ad ได้ไหม พี่บอกเลยนะว่ามือถือเครื่องเดียว ถ้าคุณรู้เทคนิคการยิง ad คุณก็เติบโตบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ แล้วแถมฟรีนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ แผนที่สู่ความสำเร็จบนออนไลน์ค่ะ พีชจะมาบอกคุณนะคะว่าทำยังไงให้คว้ารายได้กับออนไลน์ทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จกับการขายออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ แค่ 100 บาท อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ